เราทำความรู้จักผู้ชายคนนี้เพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งดับไฟไปเลย
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สาวๆต้องรู้นะครับสเปคของผมครับผมชอบคนที่น่ารักตัวเล็ก อวบๆเพราะว่าชอบคนที่เซ็กซี่แล้วก็ดูมีน้ำมีนวล มีอะไรให้ เล่นบ้างถ้าเกิดอยู่ด้วยกันสองคนก็ชอบให้ใส่ชุดเซ็กซี่ครับก็อยากให้เขาเซ็กซี่กับผมได้เต็มที่เลยครับแต่ถ้าไม่อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับอย่างเช่นแต่งตัวเซ็กซี่ออกไปข้างนอกเงี้ยก็อาจจะมี ขอดูขอพิจารณาก่อนบ้างแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้แต่งตัวโป๊ออกไปข้างนอกเพราะว่าเราก็ห่วงปกติก็จะมีเลือกชุดให้แฟนบ้างครับถ้าเกิดแหวกหน้าอกก็อาจจะต้องพิจารณาดูก่อนครับว่าเอาไงถ้าลงรูปในจีก็ถ้าเกิดมันเป็นรูปเซ็กซี่ก็อยากให้ ส่งมาให้ดูก่อนครับว่าจะลงรูปประมาณไหนเราจะดูว่ามันโป๊ไปไหมสำหรับเราก็กรณีแบบเหมือนจงใจโชว์อะไรประมาณนี้ครับก็จะแบบ ห้ามก่อนนะครับดูก่อนครับจริงๆก็ไม่ได้อยากให้แฟนลงรูปโป๊ในจีขนาดนั้นครับอาจจะไม่ได้โป๊เกินไปอาจจะเป็นเอวลอยอะไรแบบนี้ถ้าแฟนลงโดยที่ไม่บอกเราใช่ไหมครับก็คงน้อยใจแหละครับเพราะว่าปกติเขาจะบอกเราก่อนแต่อยู่ๆก็ลงไปแล้วก็ไม่บอกเรา เวลาผมเป็นคนน้อยใจครับผมเป็นคนที่เงียบแล้วก็อาจจะไม่ได้พูดด้วยก็เวลาอยู่กับผมใช่ไหมครับก็อยากเซ็กซี่เท่าไหร่ก็เซ็กซี่ได้เลยครับแต่เวลาออกไปข้างนอกหรือว่าจะลงรูป IG เนี้ยก็อยากให้สแกนก่อน ครับฝากถึงสาวๆที่กำลังเปิดไฟอยู่นะครับไม่ได้เป็นโจรแต่พร้อมโดนจับเสมอนะครับอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
คุณเป็นคนขี้หวงแฟน
ครับ
คุณเป็นคนขี้หวงแฟนจะเซ็กซี่ตอนอยู่กับคุณเต็มเหนียวได้เลยแต่จะลงรูปในโซเชียลหรือจะไปไหนมาไหนคุณ
มันเบอร์ไหนที่ไม่ได้เอางี้ อันนี้เป็นปัญหาระหว่างผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะเรื่องการแต่งตัวโดยเฉพาะผู้หญิงที่บางทีคุณไปจีบเขาอะแล้วเขามีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวเซ็กซี่อยู่แล้ว แล้วพอแบบพอเป็นแฟนกันปุ๊บมาห้ามทีหลังเนี่ยอันนี้บอกเลยนะผู้หญิงไม่ค่อยโอเคเลย
ที่ผ่านมาคุณเคยมีปัญหากับคนคุยในเรื่องนี้ไหมครับ
จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นครับเพราะว่าก็เคยคบคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบเซ็กซี่แล้วก็ชอบโชว์อยู่แล้วแต่เหมือนเราจะเป็น
ครับ ครับ
feel แบบว่าอาจจะแบบขอปิดนิดๆหน่อยๆไม่ต้องแบบว่าโชว์อะไรเยอะขนาดนั้น
ก็คือขอให้มีการปิดตาปิดหัวนิดนึง
ไม่ใช่ที่แบบเนื้อตัวไม่ได้ว่าปิดตาปิดหน้าแล้วไปเปิดหมดอย่างนั้นเล่า
ไม่ใช่
เบอร์ไหนไม่ได้บิกินี่ไปทะเลบิกินี่ถ่าย บิกินี่ลงได้ไหมไอจี
บิกินี่เหรอครับ จริงๆอ่ะผมเข้าใจว่าเขาอ่ะไปเที่ยวใช่ไหมเขาก็อยากถ่ายรูปลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอีกใจหนึ่งเราก็ยังห่วงเพราะเราก็เป็นแฟนเขาเราก็มีความห่วงบ้างเป็นตามอารมณ์ของเรา
ผมบอกเลยอะถ้าผมมีแฟนบิกินี่ไม่ให้ลง ไม่ได้ เห็นนมเห็น ไม่ได้ผมไม่ให้ลง ไม่ต่างอะไรแก้ผ้ากูไม่ให้ลงไม่รู้ดิมันจะแบบโชว์เนื้อโชว์ตัวไม่ลงตกลงคุณให้ลงไหม
ก็ถ้าเกิดมันเป็นความต้องการของเขาจริงๆแล้วเขาอยากจะลงมันจริง
ถ้าคุณกำหนดได้อะ
ก็ไม่ต้องลงก็ได้
เราเป็นเพื่อนกันน้องเฮ้ยเราขี้หวงแฟนเราขี้หวงแฟนเราอยากเห็นมันคนเดียว
ก็ไม่ลงบิกินี่ก็ได้ใส่เกงขาสั้นแต่นั่งแหก
อันนี้ลงได้ถ้าไม่เป็นบิกินี่แต่ให้แหกอะไร คุณนี่ก็
บรรทัดฐานคืออะไรวะน่ะ
แต่คุณก็ชอบสาวเซ็กซี่
ใช่ครับ
แล้วมันจะไปเซ็กซี่ตอนไหนล่ะเพื่อนคุณชอบสาวเซ็กซี่เพราะว่าคุณก็ต้องเห็นเขาเซ็กซี่มาก่อนแต่พอมาเป็นแฟนเราก็ให้เขา
อยู่ๆจะห้ามเขา
ปิดการมองเห็นการเซ็กซี่อะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ
ก็ จริงๆเราก็จะคุยกันครับผมเป็นคนที่ถึงแม้จะขี้ห่วงจริงๆแต่ก็ไม่ได้แบบว่าห้ามแบบห้ามลงเลยอะไรเงี้ยผมก็ยังมีความเข้าใจอยู่ด้วยครับ
อย่างผมไม่ชอบสาวเซ็กซี่เพราะผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดดูในโซเชียลถ้าเกิดเซ็กซี่อยู่แล้วเราโหเราขี้หวงแฟนว่ะแต่ชอบดูนะดู แต่ ไม่คุยนะครับอะไรประมาณนี้
ก็เป็นปกติของผู้ชายที่ชอบดูผู้หญิงเซ็กซี่ยิ่งชอบผู้หญิงเซ็กซี่เท่าไหร่อ่ะเขาก็จะยิ่งให้แฟนอ่ะไม่เซ็กซี่เพราะเขาจะหวงเพราะเขารู้ว่าไอ้ผู้ชายอย่างเขาเนี่ยแหละมันจะเข้าไปดูแฟนตัวเอง
คุณหมายความว่ายังไงไอ้ผู้ชายอย่างเขาเนี่ย
ก็ผู้ชายที่ชอบ ดูผู้หญิงเซ็กซี่แล้วก็จะคอมเมนต์รูปร่างต่างๆเงี้ยเขาก็กลัวว่าผู้ชายคนอื่นอาจจะมาแบบคอมเมนต์แฟนเขาเหมือนกัน
เอาละเรามี1 นาทีที่ให้สาวๆได้ถามคำถาม ลองดูซิว่าสาวๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างยกมือแล้วผมเรียกชื่อครับมาครับ พายครับ
เขาบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วปกติถ้ามีแฟนเป็นคนติดแฟนไหมคะ
เป็นคนติดแฟนมากครับ
เนี่ยบางทีเขามีแฟนเนี่ยนะ เขาซ้อมวอลเล่เขาให้แฟนขี่หลังเลยเขาก็กระโดดตีหน้าเน็ตป้าบๆเลยติดแฟนเขายอมรับว่าเขาเป็นคนติดแฟนมาครับตั้ง
แล้วหลังจากที่เรียนจบไปแล้วมีการวางแผนอนาคตตัวเองยังไงบ้างล่ะคะ
จริงๆก็มีคิดไว้ว่า ก็อาจจะไปในทางสายพวกนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าทางนั้นไม่ได้จริงๆก็มีสำรองไปในพวกของบัญชีอะไรประมาณนี้ครับ
ครับนี่เนย
แฟนล่าสุดเมื่อไหร่คะแล้วก็แฟนอะแบบทำไมถึงเลิกกัน
ล่าสุดเพิ่งเริ่มไปประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วครับเลิกกันเพราะว่าปัญหา toxic ภายในความสัมพันธ์ครับ
เขาหรือเราที่ toxic
เขาครับ
โอเคลินยา
อยู่แถวไหนคะ
มันทำไมแล้วมันจะทำไม จะตามแกจะตามไปเหรอ
ว่าไม่ได้เขาเนี่ยคือเป็นแคนดิเดตได้เลยเพราะว่าสาวอวบเซ็กซี่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเนี่ย
ทำไมแกอยากจะรู้บ้านช่องเข้าไปทำไม
ก็อยากอยู่ใกล้ๆกันเพราะติดแฟนไง
ก็คบแต่คนในหมู่บ้านสิจะมาเทคมีเอาทำไมอ่ะ อยู่ย่านไหนครับ
อยู่ในตัวเมืองแถวเขตดุสิตอะครับ
แถวดุสิตน่ะ พลอย
ถ้ามีแฟนติดเรื่องอายุไหมคะต้องมากกว่ากี่ปีหรือว่าน้อยกว่ากี่
จริงๆมีแฟนผมไม่ติดเรื่องอายุเลยครับ
สุดท้าย ลินลิน
ด้วยความว่าคนที่เคยเป็นนักกีฬาด้วยกันนะคะตอนเมื่อกี้เพื่อนถามว่ามีแผนอะไรบ้างในอนาคตไม่เห็นพูดถึงเรื่องกีฬาแล้วตอนเนี้ยซ้อมหนักหนาเพื่อสิ่งนั้นทำไมอะ
จริงๆมันจะมีรายการที่เป็นตัวแทนของมหาลัยไปแข่งกับมหาลัยอื่นนะครับแล้วตอนนี้ตัวเองมี passion ที่อยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับมหาลัยของตัวเองครับ
อ๋อแล้วคือถ้ายอมที่จะทะเลาะกับแฟนเพื่อไปเล่นกีฬาแต่ว่าไม่มีแผนกีฬาอะไรในอนาคตเลย
หมายถึงว่าเขา
จบมหาลัยแล้ว
เธอก็แปลกใจว่าคุณจะไม่ไปโอลิมปิกทีมชาติอะไรกันเลยเหรอหรือคุณก็จะเล่นในมหาลัยเท่านั้นเอง
ก็ที่คิดไว้จริงๆก็อาจจะมีแค่ในมหาลัยจริงๆครับ
อ๋อก็คิดว่าน่าอาจจะยังเด็กอยู่เนี่ยแหละ <laughs> ก็ เข้าใจ
เอาละประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้น สาวๆน่าจะตัดสินใจได้ละ14คนที่ยังเปิดไฟอยู่ตัดสินใจได้แล้วครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดู เอาละ ดับไป21คนเหลือ9คนสุดท้ายอยู่กับคุณครับ ไหนเรามาดูซิสาวๆคิดยังไงกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ลินลินคุณตัดสินใจดับ
เขาก็ยังเด็กอยู่นั่นแหละก็ป้าก็ปล่อยให้หลานไปมีอนาคตที่ดีนะคะ
แต่เขาก็20ไง
โอเคอ่ะเขาก็ยังเด็กอยู่จริงๆนั่นแหละนะแต่ซินเดอเรลล่าคุณเปิดไฟ
จริงๆแล้วหนูไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กแต่หนูก็เปิดไว้เผื่อฟุก
เปิดไว้เผื่อฟุกเปิดไว้เผื่อฟุกถ้าปิดเนี่ยไม่ได้เลยเปิดไว้ถือว่าเปิดซื้อหวยไป
ใช่เรารักเขาเราก็ต้องเปิด
เปิดซื้อหวยไปแป้งคุณเปิดไฟ
ค่ะหนู ชอบเขาเขาบอกเขาชอบผู้หญิงเซ็กซี่ พอได้ไหมคะ
คุณไม่ได้เหมือนเซ็กซี่คุณเหมือนเป็นบ้าครับ พลอยคุณเปิดไฟ
คือหนูอะเคยมีแฟนอายุเท่าเขาแล้วหนูก็รู้สึกว่าถ้าเขาไป
สนุกจัง
อันนั้นมันคือส่วนหนึ่งแต่อันนี้หนูแบบ จะพูดเป็นทางการเลยนะ
คุณครับคุณหลับสักตื่นก่อนไหมครับ คุณดูปลือๆนะครับ
คือเรื่องกีฬาเวลาเขาไปซ้อมกีฬาใช่ไหมคือหนูรู้สึกว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ถ้าแฟนไปทำอะไรหนูก็ไปหาอย่างอื่นทำรอ คือมันไม่ได้มีปัญหา แล้วก็หนูรู้สึกว่ามันเป็นวัยของเขาด้วยอ่ะ สิ่งที่เขาเป็นแบบไม่อยากให้แฟนลงรูปโป๊อะไรแบบเนี้ยคือตอนแรกอ่ะที่เขาไม่มีแฟนใช่ไหมคะเขาก็ตอบแชทผู้หญิงแต่พอเขามีแฟนเขาก็มาเลือกที่จะไม่ตอบมันก็เป็น feel เดียวกันเหมือนที่เราเคยลงแล้วแบบเขามาขอให้เราทำบ้างอะไรประมาณนี้
อ๋อคุณเข้าใจเขาว่าอย่างนั้นเถอะ คุณแจซอน
หนูชอบที่เขาดูแบบดูอบอุ่นค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะชอบที่แบบทั้งเขาทั้งเรียนทั้งกีฬารู้สึกว่าการแบ่งเวลาของเขาอ่ะคือต้องแบ่งเวลาเก่งมาก
ๆ ไมมี่คุณเปิดไฟ
ค่ะ ชอบที่เขาจัดการเวลาแบบ manage เวลาตัวเองได้ดีมากค่ะ ทั้งเรื่องการเรียนกีฬาเอยอะไรเอยอย่างนี้ แล้วก็ รอยยิ้มน่ารักมากเลยค่ะ
เฟิร์น
แต่เขาอยากลองของแปลกบ้าง เขาชอบคนอวบใช่ไหมล่ะ
เฟิร์นเขา
อวบไม่ได้
เฟิร์นก็เป็นนักร้องครับ แล้วเขาก็ใช้เสียง
ร้องเก่งร้องเก่ง
แล้วก็แหบมาอย่างเงี้ยต้นซีซั่นแหละครับ จนเราได้แต่สงสัยว่าหรือเสียงเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วเขาสร้างเรื่องมาหลอกเราโอเค
แอบทำงานเยอะทำงานเยอะ จริงๆเซ็กซี่ได้อยู่เซ็กซี่ได้อยู่แต่ว่า แค่อวบไม่ได้ไม่มีอะไรให้จับแค่นั้นเองเพื่ออยากลองของแปลก
มาเบลคุณเปิดไฟ
ค่ะ น้องเขาก็น่ารักดี หนูชอบคนยุ่งๆ แบบน้องเขาดูยุ่งดี
คุณอธิบายเขาว่าคุณชอบคนยุ่งๆเลยได้ไหมครับ
ก็เขาดูมีอะไรที่แบบว่าทำเยอะดีแบบมีหลาย activity อะไรแบบนี้ ใช่ดูแบบน่าสนใจดีอะไรอย่างนี้
เอาแล้วตอนนี้ด้านหลังมีอยู่2คนที่เปิดไฟก็คือพายกับใบเฟิร์น พาย คนนี้คุณเอา
ค่ะ
เขาบอกตั้งแต่รอบแรกแล้วไงว่าเขาชอบคนหน้าตาแบบนี้ผมแบบนี้ตาแบบนี้จมูกแบบนี้
แต่งค่ะ
คุณยืนยัน ว่านี่คือเขาที่กระเด็นออกมาจากจินตนาการเลย
สุดแล้วก็ อย่า นั่นแหละเขาบอกว่าเขาติดแฟนแล้วก็ดูที่มีเพื่อนถามว่า มีแผนในอนาคตยังไงแล้วก็คิดว่า มอง อ้าวเล่นหนูไม่ได้หรอกใช่ประมาณ
เล่นหนูไม่ได้ อ่ะเชิญ พูดไม่ถูกเลย
ก็คือแต่งค่ะ
แต่งค่ะโอเค ยืนยันว่านี่คือคนที่คุณรอคอยเลย
อ๋ออีกเรื่องหนึ่ง เธอชอบคนอวบใช่ไหมคะเราไม่อวบอะเราผอมแต่เราซ่อนรูปนะ
โอ้โหเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย ถ้าคนนี้ปิดไฟคุณแล้วเขาไปเดทกับคนอื่น แปลว่ายังไงคุณจะออกจากรายการนี้เลยไหมเพราะว่าคนที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตปรากฏตัวอยู่ตรงนี้แล้วเขาไม่เอาคุณนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอลุ้นอีกคนนึง โอ้ยเลว ใบเฟิร์น เปิดไฟ
ค่ะก็
ยายพายอะไรนี่เขาก็เอาจริงนะ
ชอบทุกอย่างที่เป็นเขาค่ะติ๊กถูกทุกข้อเลยไม่มีข้อผิดแล้วก็อยากเป็นตัว secret ให้เขาด้วย
เอาละหนุ่มโสดครับ ผมมี9คนที่คุณตัดสินใจ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณยืนอยู่บนวงกลมเนี่ยร้อยคนถมถุยคุณร้อยคุณคอมเมนต์คุณดับไฟคุณปิ้วเป้าเป้าไม่เป็นไรคุณอดทนมาจนถึงจุดสิ้นสุดวันนี้นี่คือตาของคุณแล้วครับ จะไปไล่ไปปิดไฟคนอื่นบ้าง ปิดไฟ7คน เหลือ2คนมาว่ากันเชิญครับ